กินได้กินได้
แหม ช่องยิ้มน้อยบอกต้อนรับอย่างดีพอมาช่อง Hwanjeab นี่ไม่มีอะไรจะแดก อร่อยไหม
<laughs> เป็นไง
หวาน
หวานอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ
หวานเหรอต้องเติมเติมพริกกับอันนี้อ๋อหวาน
แต่หวานอ่ะ
แต่อร่อยดีโดยรวมเพราะว่าไส้มันหวานอยู่แล้วด้วยพอเจอน้ำจิ้มวิ่งไปใหญ่เลยหลุดโลกไปเลย
สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel นะคะ
สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้ววันนี้
วันนี้ พูดพร้อมกันจ้ะวันนี้ วันนี้เราอยู่ที่อาณาจักรออสไร่เขาปลาแปบกันนะคะ ทุกคนนี
อาณาจักรออสบ้านไร่เขาปลาแปบในเมื่อเรามาที่เนี่ยสิ่งที่มันขาดไม่ได้
่ นั่นก็คือเมนูกับแกล้มนะคะทุกคน
โอ้โหเข้าหัวเลยเหรอ
ใช่
ทำกับแก้มเลยเหรอ
ถูกต้อง
มันต้องแดกข้าวกันเลยมาที่เนี่ยมีแต่กับแก้ม
เอ้ยเอาแต่วันเลยวันเนี้ยเออรู้ไหมเมนูอะไร
อ่า ไม่รู้
วันนี้เป็นเมนูไส้ย่างนะทุกคน คือพี่เจี๊ยบเตรียมของมาให้ครบหมดแล้วนะคะ
โอเค
นี่นี่นะคะ อันนี้ก็คือไส้ของเราไส้อ่อนนะคะ ทุกคนนี่
อ่ะ ระหว่างนั้นก็เดี๋ยวนั่งไปก่อนนะที่ดัดหม้อนะหม้อเนี่ยไปสาหัสมาที่ผ่าตัดยังยับอยู่เลย
นี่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  นั่ง ใช่คือเย็นมากอ่ะคือเย็นมากอ่ะ
หมด แรงอ่อนล้านี่แหละนะคนจน
เราใช้เป็น
ไส้อ่อนนี่
เป็นไส้อ่อนครับ
ใช่ค่ะไส้อ่อนหนึ่งกิโลเอาแบบจุกๆไปเลยนะคะทุกคนนี่ไป
หนึ่งกิโลกรัม มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเรา ไปล้าง
ตลกอะแย่งกันพูด
สภาพเหมือนไม่ไหวแล้วฮะพี่เจี๊ยบ
อ่ะ พูดดิ
ครับพูดดิ
พูดดิ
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 บอกน้องๆไปดิ
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะไปล้างไส้ก่อนนะคะโดยใช้แป้งมันนะคะล้างเพื่อดับกลิ่นคาวนะคะแล้วก็เกลือด้วยนิดหน่อยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวไปล้างให้น้องๆดูกันเลยครับ
ไป
มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับทุกคนเดี๋ยวมาดูว่ากับแก้มวันนี้จะถูกใจสำหรับสายดื่มอย่างพวกเราหรือเปล่า
โอเคเราก็มาเริ่มทำการล้างไส้ก่อนนะคะเพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวก็จะใส่แป้งมันไปลงไปคลุกนะคะพอประมาณนะคะนิดหน่อย ก็ขยำเลย นี่เติมน้ำนิดหน่อยนะคะทุกคน
ขยำเหมือนที่พี่สำราญขยำเนี่ย
หยก เดี๋ยวโดนนี่ก็ล้างไปขยำให้มัน เข้าข้างในนะคะเพื่อดับกลิ่นคาวเห็นไหมสีน้ำมันเริ่มเปลี่ยนแล้วอ่ะเป็นออกสีแดงๆ ขยำไปแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็ล้างออก อันนี้ก็เป็นน้ำจากข้างล่างนะคะปั๊มน้ำโบราณน้ำบาดาล
บาดาล น้ำบาดาล
นี่พอเราล้างเสร็จแล้วเราก็ขยำด้วยเกลือนะคะอุ้ยขนาดเกลือยังสาหัสเลยอะ แล้วก็ขยำเกลือนะคะ พอประมาณนะคะทุกคนแล้วก็ล้างเหมือนเดิม ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างสักสองน้ำนะคะทุกคน
เมื่อกี้พี่เจี๊ยบล้างแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็เป็นวิธีการต้มต้มไส้ให้สุกก่อนเพราะว่าถ้าไม่งั้นเวลาย่างมันจะเละเดี๋ยวมันจะระเบิด
อุ้ย
เอา
เสียเวลา
โดนหัว
โคตรเถื่อน
เสียเวลา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทายอย่าทายอย่าทาย
เอาเขียงตีหัว
เนี่ย
พี่เจี๊ยบตบ
เด็กอย่างเถื่อน
เนี่ย
ตบด้วยเขียง
ตบด้วยเขียง
สะพานที่พี่ข้ามเนี่ยยังกว้างกว่าทางที่น้องเดิน
เวลาต้มอ่ะเราก็ใช้เครื่องต้มยำเหมือนต้มยำเลยเพื่อดับคาวอันนี้ก็
ข่าตะไคร้
หั่นเอาละครับเมื่อกี้ไปตีลูกเขาไงเขาไปฟ้องแม่แล้ว
ไม่งั้นไม่ไปต้องเอาเขียงฟาด
โหดชิบหาย
เอ้ยไม่ได้ตั้งใจว่ะ
พี่ว่าใช้ พี่ว่าใช้แค่สามต้นก็พอแล้วตะไคร้
นี่เดี๋ยวเราเราจะมัดอันนี้ก่อนนะไม่
มัดเพื่อ
ไม่ให้มันไหล
ไม่ให้มันไหลไม่ใช่ไส้เลื่อน อะไร
เฮ้ยเอาครกเอาสากก็ได้มันอย่างเงี้ยมันหยาบเกินไป
ไม่
ทำไมไม่ใช้สันน่ะใช้สันดิโอ้
มันแรง
ไม่เอานี่นี่
อันนี้อันนี้ทุบละเอียดหรือทุบหยาบ
หยาบหยาบ
หยาบหยาบ
ไหนไหนหยาบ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 
อ่าไหนทุบหยาบ
โอ้ยสัตว์กูบอกแล้วเล่นบ่อยแล้วมุกเนี้ย เล่นบ่อย อ้าวตะไคร้ใส่ไหมครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ตะไคร้
เอ็กต้าเอ็กต้า
ทีมเราแต่วันนี้เอ็กต้า
เออ
เนี่ย
พร้อมอ่ะเอ็กต้าเยอะมากอ่ะ
เวลาถ่ายนอกสถานที่ทีไรอ่ะกองเชียร์มันก็จะเยอะอย่างเงี้ยครับทุกคนเราก็ใส่ข่าลงไปด้วยใบมะกรูดครับซอยไหม
ใส่ทั้งใบเลยจ้ะ
โอเค
ว่าจะไปซื้อไอ้ที่เขาใหญ่แล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาขาย
ซื้อให้ลูกเดิน
เหมาเขา อืมซื้อให้ลูกเดินเล่น
อืมช่องนี้มึงจะพูดอะไรมึงก็พูดออกช่องไปเลยนะกูไม่ตัดออกด้วย
เออ
พี่พี่ไม่ได้เป็นคนตัดพี่พี่ไม่ได้เป็นคนตัด
ตัดใจ และทิ้งฉันไป ดีกว่า
อ่ะโอเคใส่ใบมะกรูด
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต้มกัน
ไหนพี่เจี๊ยบทำอะไรโอ้โหทำไมวันนี้เราวุ่นวายกันจังวะ
มัด เออมัดอันนี้ไงมัดตรงขั้ว
มัดปากทางเข้าของไส้
ตรง ใช่ปากทางเข้าปากทางออก
มา
เตรียมน้ำเตรียมน้ำ
เตรียมน้ำเอาน้ำใส่ไปเดี๋ยวไปต้มให้มันสุกก่อน
ต้มมันต้องทำเย็นป่ะครับ
ต้มแล้วไม่ต้องทำเย็นครับ
อ่าน้ำกระท่อมหรือเปล่าฮะ
<laughs>
ไม่บางคนก็บอกว่าไส้พอต้มแล้วช้อนน้ำแข็งแล้วมันเด้งไง
ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีวิธีทำให้
อ๋อใช่ใช่ใช่
เราไปย่าง
มันเด้งอีกทีหนึ่ง
เราไปย่างต่อ
อ่ะตั้งน้ำก่อนดีกว่า
น่าเสร็จแล้ว
ไปเช็คมาคุณ
ถึงว่า
อ่า อ่ะต้มน้ำให้เดือดครับ
รอน้ำเดือด
รอน้ำเดือดรอครับเดี๋ยวรอต้มไส้ให้สุกเลยง่ายๆไม่ต้องดูต้มไส้
ต้องใส่เกลือ
ใส่เกลือนิดนึงเกลือโดนผ่าตัดเล่นงานมา
อ่า
ใส่เกลือไปนิดนึง
น้ำเดือดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไส้ที่เราล้างไว้ใส่ไปเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวฝากพี่เจี๊ยบทำหน่อยนะเพราะว่าพอดีพี่ติดถ่ายงานช่องออนเดอร์แมนทำแบบที่บอกอ่ะอร่อยอร่อย
แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้เลยนะคะรอจนกว่าไส้มันจะสุกนะคะทุกคน คุณ ไส้สุกแล้ว
นะ
ใช่แต่ว่าเขาเรียกอะไรนะจะเปื่อยหรือเปล่าไม่รู้อันนี้มาดูมาดูลงมาดู
อ่า ไม่พี่ว่าถ้าเกิดย่างแล้วมันต้องเปื่อยมากหรอ
ใช่ไหมเอาแบบอุ้ยเอาแบบกรุบๆใช่ป่ะ
โอ้โห ใช่
นี่ถ้าถ้าประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
อ่ะงั้นเอาขึ้นเลย
เอาขึ้นก่อนนะคะ
โอเคไป
เดี๋ยวเราน็อก
เดี๋ยวไปรอชมเพราะว่าตอนนี้พี่ต้องรีบไปถ่ายช่องออนเดอร์แมนก่อน
โอเคนะคะ
โอ้ฉากเยอะมาก
จ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวรอชมต่อคุณเอาขึ้นพักให้เย็นเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะเอาน็อกน้ำแข็งแล้วก็มาดูวิธีการทำต่อไปเลย เดี๋ยวพี่เจี๊ยบก็ไปจุดเตารอพี่ชาติกันนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่ชาติกำลังไปถ่ายงานช่องใหญ่อยู่นะคะนี่เราก็จะมีทิชชู่ชุบน้ำมันนะคะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวจุดเตาก่อน
ลำบากชิบหายแล้วเป็นเบียร์ไม่ชาติ
ใช่ใช่
เป็นเมียพี่หน่องแทนได้ไหมล่ะ
นี่นี่นะคะ
ฮะ
ปึ๊บ
เป็นเมียพี่หน่องแทน
ไม่
เฮ้ย
ได้ไหม
ได้เมียกูตีตาย
เดี๋ยวต้องหาถ่านก่อนนะคะคว้าถ่านก่อนนะคะถุงถ่านกระสอบถ่าน
อ๋อที่ถ่ายอยู่อ่ะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
โอ้โห
ถ่ายกล้องเอียงกล้องเอียงมาก
แอดวานตายเลยว่ะ
ลำบากมากเลยทุกคนโอ้โหไปดิ
พี่น้องพี่น้องช่วยหน่อย
น้องช่วยหน่อย เร็วๆจุดเตา
โคตรสู้ชีวิตอะโห
เป็นไงติดยังติดยังน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วมั้งเนี่ยแค่นี้ก็ย่างพอแล้ว
น้องเร็วๆเดี๋ยวมันก็ดับหรอก
ไม่ดาบหรอกใส่ให้มันมีช่องอากาศสิมันจะได้ติดแหม
มีช่องอากาศด้วย
เออ นี่เราเรียนจบลูกเสือมาใช่ไหม
ไม่จบไม่จบจบ
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่
ระหว่างรอนะคะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบก็จะตำสามเกลือรอนะคะก็มี
นู่นงานกลางสะพานอ่ะไม่เปียก
มีกระเทียมนี่นะคะแล้วก็พริกไทยรากผักชีนะคะเราจะตำสามเกลือกันใส่กระเทียมไปเลยนะคะทั้งหมดนี่ ตำลงไปก่อน
ใครตกปลาใครจะตกปลา ไม่ตกปลาด้วยเหรอ เออเออ ใครตกปลาวะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกไทยดำแล้วก็รากผักชีลงไป
ใช่ลัง
โขลกให้ละเอียดเลยนะคะทุกคน เพื่อที่จะไปหมักไส้กันนะคะ ถึงขั้นตอนหั่นไส้นะคะทุกคนนี่
นี่พี่เจี๊ยบทำอะไรอ่ะ
ไส้ย่างไงหนู
ไส้ย่างเหรอ
เออเนี่ยใช้เวลานานมากเลยรู้ป่ะหลบฝนวิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ย
นี่ตั้งแต่เที่ยงนะสี่โมงเย็นแล้วอ๋อ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่เจี๊ยบขอหั่นไส้เป็นชิ้นๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเสียบไม้แบบกินง่ายๆเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ นี่เดี๋ยวเราจะทำการหมักไส้กันนะคะทุกคนเราก็หั่นไส้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาสามเกลือที่เราตำไว้นะคะที่พี่เจี๊ยบตำไว้
ไหนอ่ะ
นี่ไง
มีอะไรบ้างอะพี่
มีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทย
อ๋อ
ใส่ไปเลย แบบบ้านๆง่ายๆเลยแล้วก็ตามด้วยนี่ซอสหอยของเรานะคะทุกคนนี่ก็จะใส่ ประมาณหนึ่งทัพพีนะทุกคน
โอเค
อันนี้สูตรนี้ไม่เอ่อแล้วแต่ทุกของใครนะคะถ้าเกิดว่าชอบก็อาจจะใส่เยอะหน่อยก็ได้อันนี้ไม่ได้ใช้ผงปรุงรสนะคะจะใช้เป็นผงชูรสแทนก็ใส่ไป หนึ่งช้อน แล้วก็ ซอสฝาเขียว หนึ่งทัพพีเหมือนกันนะคะ
โอ้โหเข้มข้นแน่นอน
ถูกต้อง แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยนี่อันนี้เราก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนไป
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวไปทำน้ำซอสกันนะคะทุกคนนี่น้ำมะขามเปียกของพี่เจี๊ยบ อย่างเยอะ
เยอะมากอ่ะอย่างกระทำขายอ่ะ
เยอะมาก ใช่ ก็น้ำตาลปี๊บประมาณสองทัพพีนะทุกคนแค่ได้กลิ่นเปรี้ยวนี่ก็แบบน้ำลายไหลแล้วอะหัวลูกทุ่งลูกทุ่งเลยบ้านเรา
ใช่วันนี้เป็นแบบแคมปิ้ง
ใช่แนวแคมปิ้งนะคะอาณาจักรออสมาได้นะทุกคนบรรยากาศดีมาก
อ่า
ยามเย็นนี่คือแบบเย็นจริงๆนะนี่นะคะสองทัพพี
อ่า
นี่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเติมความหวานอีกรอบนึง แล้วก็เติมน้ำตาลทรายตัดอีกนิดนึงนะคะ
อืมอันนี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรพี่
เอ่อเขาเรียกอะไรน้ำจิ้มประมาณเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ อืม ขอเติมน้ำตาลน้ำตาลอีกนิดนึง
อืม
อุ้ย เปรี้ยวแบบกำลังดีเลยอ่ะ
เปรี้ยวแบบอยากเข้าห้องน้ำเลยอ่ะ
หิวเลยอ่ะโอ้ หิวเลยอ่ะหิวข้าวเลยหิวข้าวเลยอ่ะ
หิวนะ อยากไปกินข้าวก่อนไหม
แล้วก็คนให้ละลายนะคะทุกคนดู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 
โหกลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้วกลิ่นเปรี้ยว
มา กินเปรี้ยว อืม ซอสเปรี้ยวหวาน ได้เลยได้เลยได้เลย
คนบ้ามาแล้วคนบ้ามาแล้วพี่เจี๊ยบ
เออคุณบ้างานการไม่ค่อยทำ
เออ
ต้องต้องอาศัยคนนั้นคนนี้ที ได้พี่เจี๊ยบใส่ไปอีก
เมียบ่นเมียบ่น
แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วนะทุกคน
เฮ้ยหนีกินข้าวอ่ะ
โอ้ ใส่ไปในนี้ได้เหรอพี่
ใช่ใส่ในนี้เลย
เพิ่งเคยเห็นอ่ะการทำน้ำจิ้มแจ่วในแบบแบบต้มแบบเนี้ย นี่เป็นไง เราไม่ต้องกลัวแล้วเพราะเรามีมือล่มแล้วพี่เจี๊ยบ
น่าตอนถ่ายช่องใหญ่พี่เจี๊ยบกางให้แล้วไง
ปิดแก๊สได้เลย
มาใช้นี่ใช่ไหมเราอ่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นเราปรุงแค่ความเผ็ดขึ้นมาแล้วก็น้ำตาลเราละลายใช่ใส่ไปเลย เผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ด
หมดเลยหมดเลย
เออ หมดไปเลยค่ะ โอ้แสบปากแน่นอน
มา
ได้เวลาย่างไส้แล้ว
ย่างไส้แล้ว
รอนานแล้วเนี่ย
ใช่
เอาละมันกินข้าวกันอิ่มแล้ว
เออลองไป
ทำไงต่
อย่างก่อนย่างก่อน
อ๋อไหนไส้ที่คุณเตรียมไว้
นี่ไง
วันนี้ทั้งหนีฝนทั้งอะไรหลายๆอย่างที่หาย
นี่นี่นี่
เฮ้ยแจ๋วอ่ะ
เดี๋ยวไหม
ได้
เราย่าง
ย่างก่อนเลยฮะ
ใช่จ้ะ
นี่กับแก้มเหรอ
กับแกล้มนี่
อืมแล้วอย่างนี้ไส้มันจะมันมันจะแตกไหม
แตกค่ะ โอเคนี่นะคะทุกคนมันกำลังเหลืองสวยเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะราดน้ำจิ้มนะคะนี่ใส่ไปเลย
ฮะใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใส่อย่างนี้ แล้วเราก็ราดซอสนะคะ ราดไปเลย
ราดเราย่างต่อไหม
ย่างต่อค่ะ เสร็จแล้ว
โอ้
ย่างก่อนนะคะทุกคน
เลิศนะครับย่างต่ออีก โอ้โห เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
พ่อก่อนเลยคนแรก
หน้าตาไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นกระสือ
ได้พ่อได้พ่อ
วันนี้อดอยาก
อ๋ออดอยากใช่ไหม
แหมช่องยิ้มน้อยบอกต้อนรับอย่างดีพอมาช่อง Hwanjeab นี่ไม่มีอะไรจะแดก อร่อยไหม
หวาน
หวานเหรอน้ำจิ้มแบบ
เติมเติมพริกกับ
หวานอ่ะ
อ๋อหวานหวานไปนิดนึงหวานเยอะเลย
ไม่หนีแต่แหกโค้งเลย
แหกโค้งอีกแล้ว
ไม่หนีแต่แหกโค้งเลย
แหกโค้งอีกแล้ว
กินไว้ก่อนกินไว้ก่อน
คนละไม้คนละไม้อ่ะเดี๋ยวจะให้วงนี้หน่อย
ถึงจะหวานแต่ก็ดีกับข้าวห่อ
เออเออ
แล้วเหรอจิ้มแล้วด้วย
จิ้มแล้ว
กินไม่เป็นนะดิ
กินไม่เป็นเหรอ
กินก็ได้โอ้เผื่อมันจะไม่เหม็น
ลองดู
ชิ้นเดียว
กินแล้วถุยทิ้งก็เสียชื่อ
คำเดียว
ไม่เป็นไร
คำเดียวคำเดียว
ไม่ถุยกันก็อมไว้ก่อนกัน
คำเดียวคำเดียวคำเดียว
พอจะถุยก็หาย
มึงลองนึกสภาพเวลามึงไม่มีอะไรกินอ่ะ
เป็นไง
นั่นแหละ
ถุยไหม
ก็ก็เหมือนมันแล้วอย่าง
อ่า
แต่ไม่เหม็นใช่ไหม
ไม่เหม็นไม่เหม็น
เออเฮ้ยรอดเว้ยโอกินไส้ครั้งแรกเลยเนี่ย
ตอนนั้นที่มันกบ
เออ
โอ้ลูกนี้
เชื่อไม่ขาด
เป็นไง
ไม่ต้องไม่ต้องจิ้มดีกว่า
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยหวานไปนิดนึง
นุ่มอยู่
อ่ะลองกินลองกินดิ เอาเลยใส่เลย
ร้อน
คำแรก
หวานเปรี้ยว เผ็ดตาม
ก็ไอโฟน
อืมหวานไปหวานเหมือนรสที่ลูกชิ้นเลย
ถ้าตัวเนี้ยย่างเงี้ยสวยแล้วถ้าแบบน้ำจิ้มออกเป็นแนวแบบอะไรนะจิ้มแจ่วอ่ะ
เค็มเผ็ด
แต่อร่อยดีโดยรวมเพราะว่าไส้มันหวานอยู่แล้วเนี่ยพอเจอน้ำจิ้มวิ่งไปใหญ่เลยหลุดโลกไปเลย
ไม่พี่ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นซอสมะขาม
เออ
มะขามอ่ะบางทีอ่ะมันมีเปรี้ยวปนหวานเราไม่สามารถจะคุมมะขามเปียกได้
อร่อยนะหนูชอบนะหนูว่าอร่อย
ต้องยอมรับในความเข้มข้นของซอสมะขามเขานะกลิ่นมะขามคือชัดเด้งมาก
โอเค โดยรวมก็ถือว่าอร่อยนะคะทุกคนนี่สามารถไปทำกินกันได้นะคะ อาจจะลดก็ได้นะคะเออลดทุกอย่างเลยเพราะว่าอันนี้พี่เจี๊ยบปรุงออกรสเปรี้ยวหวานนะคะ ทุกคน
น่ากินมาก
แต่ถ้าซอสอย่างเงี้ยทำกับไอ้เนี่ย
ทำอะไร
กุ้งทอดซอสมะขามเนี่ยเข้า
เลยใช่ไหม
เออได้
เดี๋ยวเราต้องเอาซอสนี้ไปลองทำแบบที่หน้องว่านะคะกุ้งทอดซอสใช่ไหมใช่ไหมน้อง
ซอสมะขามอร่อย
อ่าโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วย
เนี่ยเจ้าของรีสอร์ททำเล่นพัง
ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้มี อี พี เมนูกับแกล้มเมนูอาหารมานำเสนออีกเรื่อยๆนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่ อี พี หน้า มาดูกันว่าพี่เจี๊ยบจะทำเมนูกับแกล้มหรือเมนูอาหารอะไรอีกไป